โอเคสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่มีนานะคะ
สวัสดีครับ
นี่นี่พูดแค่สวัสดีครับใช่ไหมไม่ได้พูดกับ
ใช่
สวัสดีครับ ผมหนุ่ยนะครับ วันนี้ทั้งครอบครัวนะครับ ก็ไปเที่ยวเลย พูดอย่างนี้หน่อยดิ
สวัสดีครับ
โอ้นี่ ขี้อายเลย วันนี้นะคะ ก็เป็นวันเสาร์แล้วก็เราก็เลยออกไปเที่ยวไปเที่ยวไหนคะ
อิเกียครับมาเมกะบางนา
ไปไปเมกะบางนานะคะ เพราะว่าที่นั่นอ่ะ มันจะมีโซนแบบโซนเด็กเล่นนะมีเครื่องเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยมีมีแบบน้ำก็คิดว่าเออ
สวนน้ำ
ส่วนน้ำเล็กๆก็ฟรีด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่าเออจะพาน้องออสมาเล่นหน่อยเพราะว่าน้องออสเป็นเด็กที่ชอบน้ำแบบเวอร์เลยแค่ก๊อกน้ำเปิดก็ไม่ยอมจะปิด หรือว่าอาบน้ำเล่นน้ำก็ไม่ไม่ยอมจะเลิกเลยนะคะ ก็เลยวันนี้มีนากับคุณพ่อก็เลยจัดไปนะคะ ไปกันเลย พอเดินผ่านไม่มาดูว่าออสการ์จะลงจ้ะ เออ ออสการ์ไม่อยากเล่นตรงนี้ ออสการ์อยาก เล่นตรงไหนก็ไม่รู้ ออส ออสการ์วิ่งยังไงก็ไม่รู้ สงสัยว่าออสการ์หาที่เดิม ออสการ์ชอบเล่นน้ำอ่ะ วิ่งไปเล่นน้ำยังไม่ใส่รองเท้าเลย หนาวไหมลูก <laughs> วันนี้น้ำเย็นเลย วันนี้นะคะ อากาศเย็นน้ำก็เลยเย็นๆด้วยนะคะน่าจะยี่สิบห้าองศา ก็เย็นใช้ได้เลยเนาะ เออจะลงไหมอ่ะ โอ้ <laughs>
เจ้าเจ้าเจ้า
เจ้า
เอาไปข้างหน้าเขาจะขอกิน
ระวังลื่นนะ ระวังลื่นนะเด้อ Hi. Go. อ๋อเจอหิน Hier, Oski. Hier geht's raus. <laughs> Okay, schnell rein. Schnell rein. Soll ich drücken oder drückst du? Hast du gedrückt? Ja? Und noch wieder? Oh, da kommt noch jemand. Da kommt noch jemand. Hi. Jetzt fahren wir wieder nach unten. Na, wir fahren nach unten. Okay. Da können wir reingehen. Okay. Jetzt fahren wir wieder nach oben. Warte.
ออสการ์มีความสุขมากเลยนะคะ ขึ้นลงขึ้นลงกับลิฟต์ใช่ไหมลูก ความสุขแบบมากๆเลย ก็เลยขึ้นลงประมาณ สามสี่ ครั้งนี่แหละค่ะ โอเค มีความสุขมากเลย ตอน ตอนเด็กมีนาก็จำได้ก็มีความสุขประมาณนี้แหละ กดได้ก็ดีใจดีใจ ไป ไปต่อ ให้พี่เข้าด้วยดิ เอา
อ้าวไม่ทันแล้ว
<laughs> ไปเลย ขอโทษนะ โอเค ตอนนี้เล่นเสร็จแล้วนะคะ ซื้อของมาด้วย มาแวะมาอีเกียก็ต้องซื้อทุกครั้ง แล้วก็กลับบ้านแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้ออกมาแล้วนะคะ ซึ่งเรามาถึงประมาณ สิบเอ็ดโมง ตอนยังคนน้อยๆนะคะ แต่ว่าเนี่ย ตอนนี้ บ่ายสองแล้วนะคะ แล้วก็คนเยอะมากก็เลยหนีไปเลยนะคะ แล้วก็น้องออสก็เหนื่อยด้วยนะคะ คือขึ้นรถปุ๊บ หลับทันทีเลยก็วันนี้รู้สึกว่าน้องออสก็น่าจะมีความสุขนะ เห็นจากหน้าตา เห็นจากที่เล่นนะคะ เรามีนะก็มีความสุขเพราะว่าได้แวะไปอีเกียแป๊บเดียวสองชั่วโมงเอง <laughs> แล้ววันนี้ก็เป็นครึ่งเช้านะคะ ที่สนุกสนาน แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านพักผ่อนนะคะ สำหรับวันนี้มีนะขอลาก่อนละกันนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาชมชีวิต มีนาด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่คนใหม่ๆที่จะติดตามทาง Facebook ด้วยนะคะ ก็ดีใจเหมือนกันนะคะ ที่มีคนมาแบบคอมเมนต์มาแชร์มากดไลค์ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่เร็วๆนี้ บ๊ายบาย น้องออสไปไปไม่ได้เพราะว่าเขาหลับนะคะ <laughs> กรนอยู่ บ๊ายบายค่ะ